ว่านกาบหอย มีสรรพคุณทางยาหลายอย่าง เช่น แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไอ อาเจียนเป็นเลือด แก้ฟกช้ำภายใน แก้บิดถ่ายเป็นเลือด และแก้ปัสสาวะเป็นเลือด นอกจากนี้แล้วยังช่วยดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ และบำรุงตับและม้าม ว่านกาบหอย มีสรรพคุณทางยาหลายอย่าง เช่น แก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไอ อาเจียนเป็นเลือด แก้ฟกช้ำภายใน แก้บิดถ่ายเป็นเลือด และแก้ปัสสาวะเป็นเลือด นอกจากนี้แล้วยังช่วยดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ และบำรุงตับและม้าม